สวัสดีค่ะแม่โบหนึ่งนะคะอยากถามแม่โบว่าเปิดพัดลมให้น้องได้ไหมคะพอดีเมื่อคืนเหงื่อออกทั้งตัวเลยค่ะมีวิธีแนะนำไหมสองคุณแม่ถามว่าสอบถามหน่อยค่ะถ้าเปลี่ยนจากการกินยาคุมเป็นฉีดยาคุมต้องทำอย่างไรสามนะคะพอดีน้องจะสามเดือนนะคะ วันที่สิบสามนี้ค่ะจับให้น้องนอนคว่ำน้องไม่ยกคอขึ้นมองหน้าแม่เลยแต่ตอนอุ้มน้องคอแข็งอยู่ค่ะมีวิธีแนะนำไหมคะน้องคลอดสามสิบหกอันดับแรก
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
สวัสดีค่ะแม่โบหนึ่งนะคะอยากถามแม่โบว่าเปิดพัดลมให้น้องได้ไหมคะพอดีเมื่อคืนเหงื่อออกทั้งตัวเลยค่ะมีวิธีแนะนำไหมตอบค่ะคุณแม่ฮักตลอดสามารถเปิดพัดลมให้ลูกได้แต่ว่าให้เป็นแบบเบอร์เบาๆและให้โชยๆให้พัดลมอยู่ไกลๆตัวลูกอย่าไปจ่อทีเดียวนะคะโอเคไหมตอบนะสองคุณแม่ถามว่าสอบถามหน่อยค่ะถ้าเปลี่ยนจากการกินยาคุมเป็นฉีดยาคุมต้องทำอย่างไรตอบนะคะถ้าคุณแม่นะคะจะเปลี่ยนจากกินนะคะไปเป็นฉีดถ้ากรณีที่คุณแม่กินมาอย่างสม่ำเสมอและคุณแม่รู้สึกเปลี่ยนใจและฉันอยากที่จะฉีดอย่างสมมุติว่าวันเนี้ยวันนี้ค่ะมันจะหมดเม็ดสุดท้ายและจะหมดแผงและเม็ดฮอร์โมนสุดท้ายคุณแม่สามารถติดต่อสถานพยาบาลนะคะเพื่อรันการฉีดยาคุมต่อได้เลยนะคะสามนะคะพอดีน้องจะสามเดือนนะคะ วันที่สิบสามนี้ค่ะจับให้น้องนอนคว่ำน้องไม่ยกคอขึ้นมองหน้าแม่เลยแต่ตอนอุ้มน้องคอแข็งอยู่ค่ะมีวิธีแนะนำนะคะน้องคลอดสามสิบหกอันดับแรกคุณแม่นะเป็นน้องเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเอาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะเนาะถามว่าในส่วนของตรงนี้เองนะคะโดยทั่วไปเนี่ยสามเดือนเราก็จะเจอว่าลูกเนี่ยเริ่มที่จะบอกว่ายกคอได้สูงพ้นพื้นแล้วถ้าคุณแม่นะคะอยากให้แม่โบแนะนำท่าแรกเลย tummy time คุณแม่นะคะนอนหงายคุณแม่นอนหงายนะคะแล้วก็คุณแม่ค่ะเอาลูกนะคะมานอนที่หน้าอกของคุณแม่วางหน้าอกนะจากนั้นนะคะลูกเขาจะพยายามแบบยกคอขึ้นนะคะเนาะ tummy time คือจะเป็นการกระตุ้นนะคะทำให้คอของลูกมีความแข็งพอลูกยกคอขึ้นนะคะน้องเขาก็คือจะได้ฝึกพัฒนาการตรงนี้หรือไม่ก็คุณแม่นะคะวางลูกนอนนอนคว่ำแต่ต้องเป็นช่วงเวลาที่ลูกนะคะไม่ง่วงไม่หิวนอนไม่ได้กินนมอิ่มใหม่ๆนะคะเนาะคุณแม่วางบนที่นอนที่ไม่ใช่เป็นฟูกแข็งหรือว่าไม่ใช่ฟูกที่ยวบตัวจนเกินไปคุณแม่วางลงนะคะจากนั้นนะคะคุณแม่ค่ะหาของเล่นที่มีสีสันสดใสตัดกันชัดเจนหรือว่ากรุ้งกริ้งอะไรก็ได้ที่แบบมีเสียงนะจากนั้นค่ะคุณแม่ค่ะเอามาอยู่เหนือกับหัวลูกอ่ะประมาณสักเอ่อหนึ่งฟุตก็ได้แล้วก็เขย่ากรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งโดยทั่วไปเวลาที่เขาได้ยินเขาจะพยายามแบบว่ายกคอขึ้นในส่วนของการที่เขาค่อยๆยกคอขึ้นคุณแม่ค่ะค่อยๆเคลื่อนวัตถุเนี่ยค่ะค่อยๆสูงขึ้นแล้วก็นับนะคะประมาณหนึ่ง สอง สามได้แค่ไหนแค่นั้นค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเขาจะพยายามที่แบบค่อยๆยกค่อยๆยกแล้วก็ค้างไว้บางคนก็ค้างไว้หนึ่งนาทีบางคนสามนาทีห้านาทีค่อยๆค่อยๆนะคะเนาะพอยกขึ้นขึ้นสูงได้นะคะจากนั้นคุณแม่ค่อยๆบอกว่าอ่าเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรขยับมาทางซ้ายทีขยับมาทางขวาทีนะคะเนาะเออแบบนี้นะคะคุณแม่จ๋าคือเวลาที่ลูกเขาจะสามารถพลิกคว่ำพลิกหงายได้กล้ามเนื้อของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อหลังมันจะต้องมีความที่แบบแข็งแรงก่อนถึงจะค่อยเข้าไปสู่ step นั้นเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยแม่โบจะเจอว่าน้องเด็กเนี่ยบางคนก็พลิกคว่ำพลิกหงายเร็วมากๆเลยนะบางคนสองเดือนสองเดือนครึ่งพลิกคว่ำพลิกหงายแล้วบางคนสี่เดือนบางคนห้าเดือนนะคะเพราะฉะนั้นคือในส่วนของตรงนี้ให้คุณแม่กระตุ้นพัฒนาการแบบนี้นะคะคุณแม่ฮักตลอดโอเคไหม